สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ คลิปนี้ผมมาพร้อมกับปืน
เยี่ยม ใจ
อุ้ย
Weapon Holy Power นะครับผมเป็นปืน
ไปกัดทูบว่ะทูบพาไป
แปดจุดห้าดาวตัวแรงนะครับผมใครปา
มันไม่เป็นสไตล์
ไอ้ครับเอาออกมา
ระเบิดอะไรมา โอเค ห้องนี้ก็เป็นห้องที่
อยู่ไหนวะคอนไปทุบเลยเดี๋ยวคอนไปทุบ
แบบว่าปิด
เว้ย
จังหวัดไหนเราอะ
ปิดบอมนะครับผม คึกคักกันเลยทีเดียวเพราะว่า
หาป้าดิ
คนพูดเยอะไงนะครับ
อุ้ยอยู่นี่
ทักทาย
ปาเราหาที่อยู่กันเลย อยู่ข้างบนนี้แหละ โอเค อยู่สองคนกับใครก็ไม่รู้แต่ว่าต้องรอดครับ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย อ๋อนึกว่ามัมมี่ขึ้นมา ตกใจหมด
โอ้ยอีดอกบังอยู่นั่นแหละ
โอเค เดี๋ยวรอมัมมี่ขึ้นมาเลยนะครับผม
โอ้ระฆังเยอะเหลือเกิน กูอยู่อยู่ในวัดปะเนี่ย
คนเปิดไมค์แบบเยอะจัด โอเค ประจำจุดเลย เล่นแคมป์บนตึกนี่แหละ <laughs> ถ้าสมมติว่าเราเจอคนแคมป์บนตึกใช่ป่ะ แล้วเราแบบเป็นมัมมี่อะ คือเราตายห่าเลยนะเว้ย เราขึ้นแบบแทบจะขึ้นไม่ได้เลยอะทุกคน
เฮ้ยใครปาระเบิด
เฮ้ย แล้วทำไมเพื่อนไม่ยิงอะ อ่ะอ่ะอ่ะเป็นกันหมด กูว่า อย่าเป็นกันหมด ขอล่อง
มาแล้วเพื่อนโอ้โหตายโหงแล้วเพื่อน
ลงไปเลย เฮ้ยโอ้โหมีเสริม มีเสริม ไอชิบหาย ห้องนี้โนอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัว มีอีกตัว ระวังเอ้ย ผมไม่มีไอเทมไม่นี่ด้วยว่ะ
อยากถามว่าอยากถามว่าท่อ
ไม่ขึ้นหรอก ไม่ขึ้นหรอกครับไปดีกว่า
เฉยๆอะ
มันตามมาปะวะ เฮ้ย ลองหน ลองหน ลองหน
หน้าสั่นไม่หายเลยทำไงเนี่ย
ยิงไปเลย เฮ้ย ใครดูดกูวะ
อืม
อ๋อ ห้องมันไม่ได้โนดูดด้วยนี่ว่ะ ตบครับ ตบครับ มีด อุ้ย ตบมัน ตบมัน ตบมัน
นี่ไง
เรียบร้อย โอเค
ตบถูกคนมากตบ
เหลืออีก
กูโดน
สามคน
เออ
ห้องนี้ดูทรงแล้วน่าจะจบไวนะห้องเนี้ย
ไอ้บูเลือกปืนหรือยัง
เอ้ผมตาย
หมดยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ ตามครับ ตามครับ
ทำไมชอบทิ้งเพื่อนอ่ะเรา
เฮ้ยเอาบังไหมเนี่ย
ดุนะจ้าดุนะจ้า
เรียบร้อยครับ เหลืออีกหนึ่งคน
เออ
อีกหนึ่งคนวิ่งหาเลยครับ
ชอบทิ้งเพื่อนเหรอชอบทิ้งเพื่อนชอบทิ้งเพื่อนเลย
นั่นๆเจอแล้วเรียบร้อยจนมุมครับ
โม
ไม่
อะไร
ชอบหนีตลอด
รอดครับ ถ้าเกิดมัมมี่จะเยอะขนาดเนี้ย แล้วประเด็นคือปืนผมจะได้ยิงกับเขาไหม
แต่ให้ไฮดี้เล่นไปแบบสงสารไปสงสารนาง
โอ้
ไม่
นางไก่เกิน
ยแล้วคือ พูดอะไรกันวะเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวตัวใหม่มันก็ปังนะจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบาเสียงก่อน
เออฟังเอง
ผมเบาเสียงก่อนนะครับ
เอ้แล้ว
ค่ะ
โอเค ประมาณนี้กำลังดี
ไก่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวไก่เหรอ
ไปครับ
รอ
อุ้ย
แค่แบบว่าเออพอได้ยินเสียงเกมนิดหน่อย
เล่นซื้อไม่หรอก รหัสเก่าเฉยๆมีสอง
นะครับ
เอาเหรอ
ตัว
โอเคแล้วผมอยู่ตึกเหมือนเดิมแล้วกัน
อ่ามีหลายตัวมันเป็นล่าหลายตัวไง
อยู่ด้วย อยู่ด้วย เป็นปะเนี่ย โอเค ไม่ได้เป็น
ไม่ไม่ไม่แล้วคนเล่นหลายใจหรือเปล่า
มาครับ เดี๋ยวรอมัมมี่ขึ้นมาเลย
จะไปเหลือแล้วคนอยากให้ดี
เอา
ตอนนี้คือเงียบครับเดี๋ยววางกับดักวางระเบิดก่อน
ผมไม่ได้พูดนะผมไม่ได้พูดนะ
ไอ้เหี้ยมันมีเยอะเกิน
เอ้ยมีแค่คริสตัลกับ claymore เดี๋ยววาง
คาถาหายตัว
claymore ก็ได้ claymore ไว้ก่อน ไว้นี้เลย เผื่อแบบว่ามีมัมมี่สะดุดนะครับ ส่วนระเบิดรีโมทก็วางไว้ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้
อืมตาบอดตัว
ใครปาหาอยู่ใน
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน ดูตรงนี้ดูให้ผมด้วย <laughs> รอเลยตอนนี้มัมมี่เริ่มมาแล้วครับมัมมี่เริ่มมาแล้วครับ แตกครับผม แตกไปหนึ่งนะ
เดินไป
เฮ้ยอย่าบังเฮ้ย
เท้าขยัน หนึ่ง
โดนดูด ชิบหาย ได้อยู่ครับ ได้อยู่มั้ง กูหนีก่อน กูหนีก่อน มัมมี่จะตามมาไหมเฮ้ย ตามมาวะ อุ้ย
นี่แน่
นี่แน่อะไรวะ ตามครับ ตามครับ เฮ้ยเฮ้ยตบไม่โดน โอ้ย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 เอาใหม่ครับ ตรงเกินเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้โห อ๋อมันเป็นปืนลูกซองนี่หว่า แต่ไม่รู้ลูกซองอะไรเรียบร้อยโดนผมตกแตก ฮ่า
อ๋อ
ยินเป็นไก่เป็นไก่ยัง
ห้องนี้มันโนอะไรบ้างนะเอ
พูดแล้ว
จี บี แอล บี เค เค ซี Web Bomb จี จี กับปืนไฟ โอเคครับ แต่บอมมันไม่ได้เปิดไงห้องนี้ตอนแรกผมว่าจะมาทำแบบคลิปเอาปืนบอมสี่รูมายิงนี่แหละแต่ว่าเออมันปิดบอมพอดี โอเค ไปบินถัดไปเลยครับผม อะไรเนี่ยเล่นมาได้สองวินได้แค่สิบห้าแต้มคนอื่นแม่งเล่นปืนพวก
บอกไปแล้วบอกไปแล้วบอกว่าเล่นมัมมี่อยู่อะไรของเขาเนี่ยทำไมเขาตามตื้อจังวะ
ลูกซองกัน ไปครับ วิ่งมาเลย ตึกเหมือนเดิมเอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เขาชอบเจ๊ไหมเนี่ย
อุ้ยคนหล่อ
เหมือนคน
เขาชอบเจ๊ใช่ไหม
จะไปรวมกันที่ท่อหรือเปล่าไม่ก็ใต้โกดังนี้นะครับ
ใครวะแบบเป็นห่วงเป็นใยช่วยมีคนเขารหัสก็ล็อกเลยครับ
เดี๋ยวรออยู่ข้างนอกก่อนละกัน
สารเน
ดูทรง
อุ้ยมันมาก
<laughs> เป็นเปล่าเป็นเปล่าข้างในนี้ก็ไม่แน่
ว้าย
ขึ้นขึ้นแป๊บขึ้นไปขึ้นไปโอเค
โอ๊ย
ไฮดี้
อุ้ยอีดอก
ต้องรอดครับต้องรอดต้องรอดบอกเลย เอาไปเป็นกันตรงไหนวะเนี่ย
โมอย่าแกล้งเพื่อนได้ปะนิสัย
เดี๋ยวเดี๋ยวปาระเบิดเทสมีมัมมี่เปล่า ไม่มีนะครับโอเคตามนั้น
โมหยุดมันก่อน
แต่ว่าถ้าเกิดมีมัมมี่ขึ้นมาก็ต้องช่วยกันยิงเด้อ
ว้ายอุ้ยโม
ตอนนี้แบบไม่รู้นะครับว่าข้างหน้าเรามีตัวอะไรอยู่นะครับ
อุ้ยแรงไปไหม
ด้วยดูหลังด้วยที่หลังอ่ะ
มีตัวอะไรรออยู่ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ย
เฮ้ยปืนอย่าบังปืนอย่าบังเฮ้ยระเบิดมีใครร่วงไหมปะไม่รู้อะดูแลกันเองแล้วกัน
ช่วยด้วย
ลุงขอตบทีนึง
น่าจะร่วงไปทีละคนทีละคน
ลุงลุงข้างบนลุงลุง
โอเค เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยโอ้ดีนะเลือดเพื่อนเยอะจัด เฮ้ยเหมือนจะมีอีกตัวหรือเปล่าเหมือนเห็นอีกตัวโอเคมีจริงด้วย
รอไหมลุง
ยิงไปเลยครับยิงไปเลยครับยิงไปเลย ปืนผมแรงอยู่แล้วครับ แรงแค่ไหนไม่รู้เปลี่ยนลูกแป๊บ
อุ้ย
ยิงมันยิงมันหัวโผล่ยิงเลยเอ้ย
เป็นอะไรอ่ะใครเป็นอะไรอ่ะ
ยิงยิงยิงเออแตกไปยิงต่อครับผมต่อเนื่องเลย
อย่าไปก่อนรออีกทีนึง
โอ้ยิงไม่โดนยิงไม่โดนเอ้ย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 เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยแล้ว
เราไป
โมช่วยด้วย
คือยิงไม่เข้าด้วยนะ
ทีซีมาแล้วบอกผม
เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองส่งเธอไปสวรรค์
เรียบร้อยครับแตกไป โอ้ยตอนนี้คือ ผมมองไม่เห็นห่าเลยเลย เอ้ย
ตายหมดแล้ว
ลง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 เหอะรอบนี้เหมือนรู้สึกว่าตัวเองน่าจะเป็นนะหรือเปล่า
แตงโมมันบง แตงโมมันบง
ผมอาจจะเป็นก็ได้เดี๋ยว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 
แตงโมมันหวานอย่างเดียว
ขึ้นก่อน
แตงโมบงมาก
ไปไปในท่อดีกว่าในท่อคนแม่งเยอะ
ลองชิมไหมลอง
ไหนละน้องแฟน
เอ้ยไม่เป็นด้วยไอ้เหี้ย
ไม่เอาอันนี้จะเอาอันกระดูก
เว้ย ไม่ค่อยอยากเป็นมัมมี่วะ
เขาเอาอันนี้มาเขาเอาเขาเอา
จริงๆนะ เฮ้ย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 เซตไฟเซตไฟ
รู้
ตบตบ
ว่าไฮดี้เป็นหมาเหรอ
เฮ้ยตบไม่โดน อุ้ยหัว
โอ้โห
เอาอะไรมายิงผมวะ
ว่าไฮดี้แท้กระดูกเหรอ
เอาอะไรยิงผมวะเมื่อกี้ผมปิวเลยวะเมื่อกี้ อยู่ข้างหลังวออยู่ข้างหลังวอ
จะว่าไฮดี้แท้กระดูก
เฮ้ยตบไม่โดนเฮ้ยตบไม่โดนไอ้เหี้ย
สภาไปตก
มามาตัวนี้ก่อนเลย มีดมาอุ้ยอุ้ยปืนอะไรอ่ะอ๋อปืนใหม่เหรอ ตบตบเรียบร้อยแตก ไปไหนต่อดี อยู่ข้างใต้หลังคาปะวะโหใต้หลังคาคือคนเยอะจัดเลย ว่าแต่จะไปไงดีวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหปืนแต่ละคน ไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวหามุมกัน หามุมโดดไปถึงปะโอ้ยไม่น่าถึงว่ะตรงเนี้ยเป็นความสามารถจริง เดี๋ยวนะ กระโดด
เดี๋ยวเราเข้าก่อนแล้วก็แล้ว
อ้อมออกไปได้ปะ ไม่ได้นี่ว่า
เกิน
ไม่ได้ไม่ได้ step นี้มันแบบมัน advance เกินไปคน โอ้โหตาย ขอเกิดด้านในเหอะได้ปะ
ใจลองดูว่ามันแรง
โอ้โหไม่ได้
อะไรไม่ได้เลยครับนอกจากเชื่อใจ
นึกว่าจะเกิดด้านในได้
ปาตัวเองไม่ตายเลยอะตลก
ไอ้เหี้ยตายช้ามาก
เดี๋ยวจะขึ้นไปใหม่ ขึ้นไปใหม่ครับขึ้นไปใหม่
ไม่งั้นเมื่อกี้พี่คิวไปละ
ดันดันช่วยกันดันเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ เอ้าทำไมตายอ่ะ
อ้าว ตายช้าตายนะ
โดนกับดักวางระเบิดเหรอ เหลือหนึ่งคนครับไปไหนวะ ต้องหาครับอยู่แถวนี้แหละไปไหนได้ไม่ไกล หาเลย โอ้โหบักมีดตัวนี้ด้วยมีดตัวนี้โคตรเกรียน ฟันเร็วไม่พอแม่งแรงอีกมัมมี่กระเด็นไกลด้วยนะครับบอกเลย ก็เล่นหนุกอยู่นะถ้าเราแบบว่าบักมีดตัวเนี้ย ไปไหนวะ อ๋ออยู่ข้างใน เดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อม อ้อมเลยครับดักตบ อ้าวไม่มีนี่ว่า โอ้โหไล่ตบกันวุ่นเลย ไล่ตบกันวุ่นเลยครับ
ตบโดนปิ้งแน่
เรียบร้อยเอ้านึกว่าจะได้ คิดว่าอันนี้น่าจะเป็น
มันทำมันทำ damage
วิสุดท้ายแล้วนะครับ
ฝ่ายตรงข้ามมาดีฝ่ายศัตรูดีกว่า
ไป เดี๋ยวขึ้นตึกเลยละกัน
ใช่ใช่ damage กับฝ่ายศัตรูมันเยอะแต่ว่ากับตัวเองมันน้อยมันก็
เดี๋ยวเดี๋ยววางแป๊บวางเคมอแป๊บ
กันตัวเองตาย
ใช่ตายช้าแต่ตายนะ
วางไว้แถวๆตรงตรงนี้แล้วกัน
ใช่ตายช้าแต่ก็ตายอยู่
โอเค
ไม่ไม่แล้วแล้วไอ้ตู่มันจะตายอ่ะ
บนตึกนี้ไม่มีใครนะมีแค่ผมคนเดียวนะครับตอนนี้
อีดอ
เฮ้ยฉันรักลุง
โอ้ไปไกลๆผมเลยครับผมเรียกเข้าไกลผมเรียกเข้าไกล
เสียงดังว่ะเบากัน โอเค
อุ๊ย
แต่ผมไม่รู้นะว่าผมเบาเสียงแล้วใน
เฮ้ย
ในคลิปมันจะเบาหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าไม่นะน่าจะเหมือนกันอะ
ช่วยด้วย อุ๊ย อุ๊ย
ดังแบบไหนก็ดังแบบนั้นโอเค
อุ๊ยจับตา
แต่ว่าตอนนี้คือมัมมี่ไปไหนหมด มากันแล้วมากันแล้วว่ะไอ้เหี้ยมัมมี่มา แล้วผมจะอยู่กับใครล่ะทีเนี้ย แม่งขึ้นมาแล้วว่ะ ไปดีกว่าเหี้ยอยู่ไหมอะอยู่ก็ตายดิรออะไรอะ โอ้ยมาแล้วมาแล้วเอ้ยห้ามหันหลัง ต้องหันหน้าขึ้นอย่างเดียวไม่งั้นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า ข้างหลัง นั่นกูว่าแล้วติดอะไรนึกว่าติดเพื่อนติดมัมมี่ด้วยกันเอง ลบจะปาระเบิด
เริ่มเลย
ปาระเบิดลงไปเอ้ยขึ้นไปดิ ไม่ลงมาวะลงมาวางมา
คอมจะเจ๊งแล้วคอมจะเจ๊ง
ลงมาดิ โอ้ยเกือบโดนเกือบโดนครับเมื่อกี้
เริ่มร้อง
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ ฮึบไม่โดน
ไอ้เป็นอมตะแล้วเราอ่ะ
ฮึบ
จบนี้ไม่เล่นแล้วมันสี่ทุ่มแล้ว
ฮึบ อะไรวะน่ะ
โอ้จุพี่นอนแล้วเหรอ
<laughs> มันจะไปโดนได้ไงก็
โมไม่เล่นอีกเหรอ
งานแล้ว
ก็เขาไม่ได้อยู่หลังสุดนี่หว่า
พรุ่งนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอ
แล้วที่เหลืออยู่ไหนอะ
เล่นรอบหน้าไง
ที่เหลืออยู่ไหนไม่รู้อยู่ข้างนอกมีปะหรือว่าอยู่ท่อหมดเลย
อะไรก็พูด
แต่ดูจากสภาพแล้วน่าจะอยู่ ในท่อหมดนะครับข้างนอกไม่น่าจะมี อาแตกไปหนึ่งแล้วอ๋ออยู่นี่ข้างนอกมีนี่หว่าสะพานสะพาน
โมไปเล่นอันนั้นไป
เรียกกำลังเสริมก่อน
ไปเล่นเศรษฐีสองดีกว่าครับถ้าเลิกเล่นแล้วอ่ะไปไปเล่นเศรษฐีสองอ่ะ
เฮ้ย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  กูจะตายแล้วเพื่อน อุ้ย
แรงมาก
อุ้ย
เล่นเศรษฐีสอง
เอาหน่อย อุ้ยจะตายแล้วอีกนิดเดียวแม่งเอ้ย แล้วเกิดไกลด้วยนะ เกิดอยู่ในโกดังเลย ระเบิดไปเอาเพื่อนสไลด์เฉย เฮ้ย โอ้โหไม่ทันโอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ไหวแล้วเกิน
รู้สึกว่าเล่นปืนไม่คุ้มเลยนะครับ โอเคฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกัน